เป็นคนที่ความสำคัญกับการนอนกับการพักมาก อย่างน้อยก็ต้องกินอิ่มนอนหลับ
อยากจะพัฒนา skill ใหม่ๆ ที่เหลือภาพรวมๆอาจจะอยาก maintain ให้ได้
เรื่องการออกกำลังกาย ก็คือเหมือนแบบว่า balance ในในส่วนของการทำงานกับการออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสมัยเด็กอะ Planner ก็จะรู้สึกว่ามันคือสมุดเล่มหนึ่งที่เราเอาไว้วางแผนแหละ มันช่วยให้เราจัดระเบียบการวางแผนชีวิตดีนะ ย้อนกลับมาดูจะบอกว่าเราทำอะไรไปเยอะแยะเลยนะ ในแต่ละวันแต่ละเดือน พอมันมีการจด
ช่วยได้เยอะนะ เพราะว่ามันเป็นการ track ว่าแต่ละวันเรารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเขียน เพราะว่ามันมันสั้นไงไม่ยาว
Planner ในความคิดของผมคือสมุดที่ไว้จัดการอารมณ์กับการฝึกจิตของเรามั้งครับ ก็อย่างที่บอกว่าชอบไอ้ที่ว่าให้เขียนบังคับให้เขียนขอบคุณ แล้วมันก็ทำให้รู้ว่า เออวันในวันแย่ๆมันก็ยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้รู้ว่าตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
เหมือนคล้ายๆกึ่งๆ friendship มันจะเป็นสไตล์อย่างนั้นมาว่าเรารู้สึกว่ากลับมาอ่านมันมันดูได้ความทรงจำที่ดีกว่า ก็เลยติดในการใช้สมุดละกัน
ตัว track improve ผมมองว่า หก อันเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ track improve ได้ดีครับว่าแบบเออเราขึ้นลงยังไง ถ้าเราเริ่มไปดูว่าเอ๊ะเดือนนี้ financial ฉันตกมาหนึ่งนะ ฉันใช้เงินเยอะไปนะ mental health ฉันลงไปหนึ่งยาวแล้ว ตอนนี้ฉันขึ้นเป็นสองงั้นก็โอเคแปลว่าช่วงนี้เริ่มดีขึ้นบ้าง
ต้องบอกว่า Planner ปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะ อันที่พี่ชอบจริงๆ คือตัวที่ Mood Tracker ใช่ พี่อยากได้ Mood Tracker กลับมา
Planner ที่จะช่วยให้คุณออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายของตัวเองมากขึ้น ประสบความสำเร็จในแบบของตัวเอง ง่ายขึ้น และจัดการเรื่องรอบตัวได้ดีขึ้น กับ Younique Planner สั่งซื้อรอบ Presale วันที่ เก้า กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ ไลน์ Official Account at Mission to the Moon.